สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับออฟช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ออฟเดินเข้ามา ซอย ด้านล่างที่จอดรถของโกดังเทพรักษ์นะครับ วันนี้นี่มาเจออีกหนึ่งคันนะครับนี่ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Revo นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ อี แต่เป็น สี่คูณสี่ นะครับอ่าสี่ประตู สี่คูณสี่ เกียร์ นะครับ ธรรมดา นะครับนี่ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอเป็นเกียร์ออโต้นะครับ หรือไม่ก็เป็น สี่คูณสี่ แบบ แคปนะครับ เกียร์ธรรมดา อันนี้เป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา สี่คูณสี่ นะ เครื่อง สองจุดสี่ E ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่ นะครับ ไฟนะครับ นี่เป็น ตัว Daylight นะครับ แล้วก็มี ตัวไฟเป็นโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วแล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะคันนี้ นะครับ อันนี้รถมันจะจอดอยู่ด้านล่างนะครับนี่ครับ ปกติเราจะถ่ายด้านบนนะ แต่อันนี้มันจะจอดอยู่ด้านล่างก็อาจจะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่รถ สวยนะครับออฟเลยแบบ มาเจอนะครับ จริงๆแบบคนจะสนใจน้อย เพราะว่าเขาก็จะ ดูเป็นพวก สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดาแคปนะครับ อันเนี้ยมันเป็น สี่คูณสี่ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ เหมือนกับ ไม่ค่อยมีรถนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ออฟมองว่ายังมีกลุ่มลูกค้าที่อยากได้ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาแล้วก็ สี่คูณสี่ นะครับ นี่ นะครับ สวยนะครับผมล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ นี่เป็น สองจุดสี่ อี นะนี่ครับ กันชนกันชนสภาพสีนี่ สวยเลยนะครับ อาจจะ ไม่ได้มีลูกค้าที่จะสอบถามมาเยอะนะครับเซลล์ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบมาเจาะจงรถนะครับ อันนี้เอาก็เดินรอบโกดังไปนะครับ ก็เจอ อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ข้ามแสนด้วย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวดู นี่ครับ ภายนอกกับภายในมันต่างกันเลยนะครับ เพราะว่ารถใหม่นะ แต่ว่าฝุ่นมันเยอะเท่านั้นเองนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ เราจะได้เป็นตัวเบาะกำมะหยี่สีช็อกโกแลตนะครับ หรือสีน้ำตาลนะครับผม นี่นะทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยครับ รถ ใช้งานน้อยนะครับ ดูปีกฝั่งคนขับหรืออ่าพวก อ่าตัวเบาะเนี่ยไม่ลุ่ยเลยนะครับ อึ๊บ ภายในนะครับ มาดูกันนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับรับประกัน ลูกค้าอยู่แล้วนะครับตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันอยู่แล้วนะครับคันนี้ลูกค้าสนใจอ๊อฟก็ขอประวัติศูนย์ให้ได้นะครับว่ามีการ maintenance อะไรไปแล้วบ้างเปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้างนะครับเพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์ครับเรา มีการเช็คระยะอยู่แล้วนะครับอันนี้ลูกค้าสบายใจได้แล้วก็เบาใจเรื่องประวัติเลยแล้วเรารู้ด้วยว่าคันนี้หน่วยงานอะไรเป็นผู้ให้เช่านะครับเหมือนเรารู้ประวัติหมดเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็มีฟังก์ชัน ปกติที่พวงมาลัยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มี cruise control นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกียร์ ออโต้นะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual นะครับจอปกติเลยนะครับเกียร์ธรรมดา นี่ครับเกียร์ธรรมดาปุ๊บเข้าเกียร์นิ่มๆนะครับนี่เข้าเกียร์นิ่มๆเลย ตัวนี้ก็ปึ๊บปึ๊บนี่ ถอยหลังมีกล้องนะเกียร์ถอยหลังมีกล้องนะครับ นี่ สวยงามนะครับเกียร์หก speed นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวปรับนะครับในส่วนของอ่าการขับขี่แบบสี่คูณสี่นะครับหรือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม อ่ะเราไปดูกันเบาะคนนั่งด้านหลังมั่งนะครับเป็นยังไง นะครับ เบาะนั่งตอนหลังนะครับนี่ครับ ดู ปีสิบเจ็ดแต่ว่า พวก ปีกปีกเบาะไม่ล้มเลยนะครับไม่ล้มเลยแล้วก็มีพนักเท้าแขนนะครับแล้วก็ ที่วางแก้วน้ำนะครับผมมองว่าแบบปีสิบเจ็ดอะดีไซน์เบาะมันตัดกับตัวรถแล้วก็ตัดกับ สีดำคอนโซลนะครับมันดูแบบรถให้ความสว่างนะครับ ถ้าบางทีเป็นปีสิบแปดเบาะสีดำนะครับกำมะหยี่สีดำหรือเบาะหนังสีดำมันก็จะกลมกลืนทั้งทั้งทั้งหมดแต่ในมุมมองของออฟว่า เวลาที่เราเนี่ยปีสองพันสิบเจ็ด สิบหกอะครับมันจะมีการตัดอย่างเงี้ยครับ ไม่ดำทั้งหมดนะมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับตัวเบาะก็สีน้ำตาลช็อกโกแลตเวลาเรานั่งมันก็อาจจะไม่อึมครึมนะครับมันก็ ดูสบายตาดีมีสีตัดนะครับ อันนี้ในมุมมองของทางด้านหลังนะครับนี่ นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดที่แบบสนใจเกียร์ธรรมดา ขับสี่นะครับ โฟร์ wheel เนี่ยแต่ว่า อยากได้เป็นแบบ สี่ประตูนะ เนี่ยคันนี้ออฟมองว่าตอบโจทย์ไม่ไม่ข้ามแสนด้วยนะครับเนี่ยครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ ดีเลยอ่ะจริงๆด้านหลังนี่แบบเหมือนใหม่เลยอ่ะไม่ไม่มี ไม่มีเหมือนคนนั่งเพราะจริงๆบางทีรถบางหน่วยงานเขาก็ไม่ได้แบบว่า มันทุกคนหรือหรืออะไรเยอะนะครับอาจจะเป็นรถแค่ตรวจการอะไรของเขาเนี่ยก็อาจจะมีนั่งแค่คนขับเนี่ยบ่อยอยู่แล้วแล้วก็ อ่าคนนั่ง นั่งหน้านะครับ นะอันนี้น่าสนใจครับน่าสนใจจริงๆนะครับ ถ้าลูกค้าตามหาอยู่ก็ติดต่อออฟได้เลยนะครับพวกสติกเกอร์ตรงนี้ของหน่วยงานเนี่ยออฟต้อง ทำความสะอาดให้พี่นะอ่าอันนี้เขาลอกออกแล้วนะครับก็เหลือคราบเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบทำการส่งมอบส่งมอบเนี่ย ก็จะทำการล้างภายในภายนอกนะครับตัวเบาะออฟต้องถอดออกมานะครับดูดฝุ่นทำสปาให้นะครับเป็นเครื่องไอน้ำเลยนะครับ ทำสปาภายในภายนอกห้องเครื่องเนี่ยเราทำให้หมดนะ อืม อันนี้ออฟเช็คช่วงล่างแล้วนะครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับพวกใบที่เข้าเนี่ยครับ มีให้หมดนะ ที่ว่าเราเข้า maintenance อะไรบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีใบตรวจเช็คจากศูนย์ให้นะครับ อ่าในส่วนของยาง ข้างในเนี่ยครับเนี่ย ตัวเนี้ยที่ลูกค้ามองอ่ะถ้ามองไกลๆอ่ะ เหมือนสนิมนะเนี่ย มันไม่ใช่สนิมนะครับมันเป็นมันเป็นแบบเหมือนผ้าเนี่ยครับ เหมือนเหมือนผ้าแบบ เอ่อกันกันพวก อ่า พวกดินโคลนที่ดีดนะครับมันเหมือนเป็นผ้าเป็นตัวหมุดไว้ไม่ได้เป็นสนิมนะลูกค้ามาดูคันจริงได้เลยนะครับ คือใต้ท้องอ่ะไม่ได้เป็นสนิมเป็นเหมือนดินดินแดงอะครับ พวกนี้เรายกขึ้นหอยแล้วก็ฉีดนะครับทำความสะอาดใต้ท้องให้ลูกค้าอยู่แล้วนะเนี่ย ไม่ได้เป็นสนิมนะ ที่แบบเป็น สีอย่างนั้นอ่ะเป็นดินแดงนะครับดินแดงเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้เป็นเหล็กไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะครับเป็นผ้าเนี่ย เป็นผ้านะ ส่วนยางนะครับ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ดอกยางเหลือๆเลยนะครับ สวยงามเลย นี่ครับ คันนี้เพราะว่าสวยคุ้มไม่ค่อยมีใครมองนะครับถ้าเจอลูกค้าสาย สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดาสี่ประตูเนี่ยโหผมว่าถูกใจแน่นอนนะครับปีสิบเจ็ดนะครับ นะครับ คันนี้นะครับออฟ เปิดราคาอยู่ที่ ห้ ห้าหกเก้า นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับ อ่าซื้อสดกับออฟไม่มีบวกแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับ ไฟแนนซ์เนี่ยลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ ส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นอยู่กับเครดิตอาชีพการการงานของลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็จำนวนปีที่ลูกค้าต้องการจะผ่อนด้วยนะ ในส่วนของไฟแนนซ์แต่ไฟแนนซ์มี แวต นะครับ มี แวต ทุกทุกไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดเนี่ยออฟเน้นย้ำว่าคุ้มมาก ไม่มีบวก แวต เพิ่มเติมนะครับ โอนให้นะครับ เล่มจะได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับออฟจะส่ง อี เอ็ม เอส ให้ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะ นะครับออฟก็จะดูเครดิตของลูกค้าเป็นหลักก็จะวางดาวหรือไม่วางดาวก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ โอเค ถ้าสนใจคันนี้นะครับ Revo นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สี่คูณสี่ นะครับ เกียร์ธรรมดา สี่ ประตูนะครับ ลูกค้าติดต่อมาเลยครับ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ เข้ามาดูรถได้ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ นี่ เข้ามาดูกันก่อนครับ ไม่ชอบไม่ว่าเรามีรถให้ลูกค้าเลือกชมอีกหลายรุ่นนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจพวก โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดา สี่ ประตูเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ออฟแจ้งเลยนะครับ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ เข้ามาดูรถการนัดหมายการปรึกษาไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดก็ยินดีนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปยามเย็นวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ